บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากกรรุ่งเรืองชัย นักไวโอลินดาวรุ่งของไทย บนเวทีมนเวียงจันทน์ ในงานคอนเสิร์ตมนเวียงจันทน์ณหอวัฒนธรรมแห่งชาตินครเวียงจันทน์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา นอกจากการแสดงวงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทยได้บรรเลงเพลงแล้ว เรายังได้เห็นความสามารถของเยาวชนไทย กรรุ่งเรืองชัย นักไวโอลินดาวรุ่งของไทย บนเวทีมนเวียงจันทน์อีกด้วย
สำหรับกรเนี่ยเป็นนักเรียนไวโอลิน เริ่มต้นเรียนที่วิทยาลัยตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 แล้วก็ปัจจุบันก็อยู่ปีหนึ่งนะแล้วก็เป็นเวทีแรกที่เขามาเสนอไวโอลินคอนแชร์โตที่เวียงจันทน์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการจะ พัฒนาและอวดศักยภาพความเป็นเลิศของเด็กไทยว่าเข้าสู่นานาชาติได้
การแสดงเดี่ยวไวโอลินของกรรุ่งเรืองชัย ในเวทีมนเวียงจันทน์นับเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่ได้ไปแสดงศักยภาพ และสร้างชื่อเสียงในฐานะนักไวโอลินดาวรุ่งของเมืองไทย
ก็ต้องขอบคุณไทยเบฟครับที่ทำให้โอกาสได้ให้เด็กปี 1ขึ้นปี 2คนหนึ่งได้ มาเปิดหูเปิดตาได้มาแสดงได้ประสบการณ์ชีวิต แล้วก็ประสบการณ์ทางด้านดนตรีที่แบบ ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะได้มีโอกาสมายืนหน้าวงครับต้องขอบคุณจริงๆ
การสนับสนุนส่งเสริมเยาวชนไทย ให้สามารถเพิ่มพูนทักษะในด้านต่างๆ นับได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะการให้โอกาสและหาเวทีให้ได้แสดงความสามารถ จะเป็นการยกระดับของเด็กไทยให้พัฒนาก้าวไกลได้ในระดับสากล บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน